สวัสดีครับผมเห็นบ่ เห็นผมบ่ ครับ มื้อนี้สิพา มาเอาหังมิมครับ หังมิม พันหมดเพิ่นสิบ่ใส่ควนบุรีควนเลยครับเพิ่นสิตัดเอาซื่อๆนี่ถาเบิ่งนำกันถาเบิ่งนำกันในป่าบักนาวพี่น้อง พอดีมาหน้าพอดี ถาเบิ่งนำกัน ไปเบิ่งหังไปเบิ่งไม้ ครับ เบิ่งไม้กันพี่น้องเดี๋ยวครับ โอ้เพิ่นใส่ควนอยู่ครับพี่น้องครับผม
ตัดถนัดบ่เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวกูก็หลุดเห็นนกมัน
นี่ครับ
ไม่
ครับ <laughs> เจอกัน ครับ
เสียวดิ
ครับ เห็นไหม
โอ้เต็มพอดีตัวนี้
ครับ
สีมุ้ย
เอาตอนนั้นว่าอยู่ซื่อพุ่น
นี่ครับ
กูน่ะ ครับบุรุษ
ครับนี่พันหมดครับพันหมด
ครับ
ครับ พันทิม ครับ
เออกูเห็นเมาดิ
อย่ามันตายนะ
ครับ
โอ้ยตาย
นี่ครับ นั่งสวยๆครับ มะนาวเลมอนเอ้ยผึ้งเลมอนมะนาว ครับ ครับ วิธีทำครับวิธีทำ
งาม
โอ้ ของพอดีเลย
หวานตัวแซ่บ
รุ่นน้ำกันรุ่นน้ำกันพี่น้อง โอ้ยมันสิตายได้แม่มันน่ะเฮ้ย ครับ
ไม่
ครับ
บุทุบบัว
คลิปวิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เดี๋ยวเอาไหมทั้งหมด
ฮะเดี๋ยว
ฮะ ครับ หาอยู่ให้กินแบบวิธีสารบ้านนอกเขาครับผม ครับตอนแรกเพิ่นสิตัดเลยครับ วันนี้ก็เลยว่า <laughs> ทีมงานหาไว้ก่อนว่า <laughs> อย่าเฝ้าตัดไอ้ พันบัวสิตัดเลยครับผมอย่าเฝ้าตัดเพราะว่ามันถึงถือควรก่อนครับ เพราะเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนี่มันสิยากครับผม
อุปกรณ์ไม่พร้อม
ครับสิว่าอุปกรณ์พร้อมครับ
คือแต่กิ้งบ่ได้มา
กันไกลเลยบ่เนาะบัดนี้ เพิ่นไปหามีดตัดกัน ได้แค่นี้ได้แค่นี้ ครับ ครับสดๆจากสวนมะนาวครับ ผึ้ง เลมอน อู้ขึ้นอีกไหม มาถึงเอามือเลื่อนขึ้นอีกเทียมพันเทียม โอ้งามมันไงงามมันไงเฮียจังไหนสิปาดเอาหรือเปล่า โอ้เพิ่นเชียร์
ระบบ ทีม ระบบ อืมแต่
คือแกจะยิงไปไหม
แม่น เขาจะแป๊บเข้าเดียวเลย
ใบเลื่อยไหม
แต่ใส่เอาตัวมีเผาวะ
มีดกับบ่เขาเอิ้น
จุดควันจุดควันไหมพันทิม
มีดบ่เขาเอิ้นมีดหลัง
จุดควันอุดขึ้นอุดขึ้น พันหมดกำลังเขียนครับพันหมดกำลังเขียน พี่น้อง หาเบิ่ง หาอยู่หากินแบบวิธีสารมันนอกเขาคือเก่าพี่น้อง ห้างนี่ก็ห้างใส่สวยๆครับ
โอ้เจ็บพอดีตอนนั้นเขาแม่นอยู่พี่ เรื่องมันใหญ่ไหมเจ้า
แม่นบ่
คนขึ้นคนขึ้นเอาคนขึ้นยังไงครับทีมงานครับผม
ควรรู้
งานไงครับงานไง
บ่สู้กันเนาะ
เอาคนขึ้นทีมพันทีม
เดี๋ยวทั้งพี่
จุดไหมจุดไหม เร็วใส่เวลาอีก ใส่เวลาโดน ครับ
อืมเออ
จุดไฟขึ้นจุดไฟขึ้น จุดไฟ ลุ้นน้ำกันพี่น้องโอ้ผมก็ลุ้นน้ำ ครับ ครับ เอาอยากเห็นอ๋อนั่งนี่ครับงามนี่นั่งนี่ครับ
แต่มันบ่ถนัด
พันหมด จัดการเลยครับผม
ข้างพี่ก็ยาวได้บัด
ดึงออกไปหาทางพันหมดเลยมันเงา
เดี๋ยวมีตัว
ครับ
ดึงยากเลย
วันนี้มีด
เออ
เดี๋ยวทางข่อย
ยังไม่ถ่าย ขนมดีไว้สิว่านี่
หักเลย
มันนี่มีดเดี๋ยวทาง
ครับเป็นมือเป็นมือ
ดึงลงมา
หักแล้วหักแล้วพันหมด
จอมามา
ดึงไปหาเจ้าของไหม โอ้ยหางมันสิแตก
มีดว่าเขา
ไป
โอ้ยสับมันโดนบนเดี๋ยว เอารู้แล้วดึงไปหาพันหมดเลย
ฮะ
รู้แล้วครับ
ดึง
เดี๋ยว
รู้แล้ว
จอลงเลยวะ
เชียร์กัน
เพราะงานแนวทางอยู่
ยัง
บนลูกบน อื้ออื้ออื้อดิ
ยัง
ดึงแล้วครับดึงแล้ว
อ่ะ
ฮะมาแล้วมาแล้วครับ
สวย
นั่งสวยนั่งสวยครับสดๆจากไร่ครับ โอ้ครับเอามีดมา ครับ ครับ
โอ้เต็มครับ
เต็มเต็มเต็ม พี่น้อง
ไป
ครับ
โอ้เต็มพอดีเลย
ก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ ช่อง
ค่อยไป
สานฝันให้คนบ้านนอกครับพี่น้อง ครับ
ไปไปไป
ไป ครับ ครีมตัดไปเลยมากครับพี่น้องโอ้ถือกันนี่นะครับ
หาดิ
เอาเพื่อน
ครับ ครับ ดังสวยๆครับพี่น้อง ครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยครับผมครับเดี๋ยวพอไม่คลิปหน้าเนาะพันมาครับผมครับแล้วพี่น้อง ครับพันทิม ครับสวัสดีครับ โอ้สวยสวยสวยกัดเลยกัดเลยกัดหัวเลย กินได้กินกัดไง
โอ้ย เพิ่งอยากพี่เอาไป
เอาสดๆได้ไหม
คือว่าให้พันต้มแหนมาหันแม่หลาย
ไปครับพี่น้องไปครับ เดี๋ยวให้พี่